นี่ก็ วันศุกร์ที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็ บรรยากาศ การทำอาหารมี เมนูส้มตำ ทอดไข่ แล้วก็อีกอย่างนี้ก่อนผัด
แม่จานแม่เอาไปใส่
กะเพราติผัดกะเพรา แล้วก็อีหยังก็อีกอันนึงอีหยังอันน่ะเขาเอิ้นหยังกัน ทอดบ่เจ้าเฮ็ดอยู่ตักอยู่นี่ ทอดไก่กะเพรา มี4เมนูครับส้มตำ วันเกิดน้องแพนเด้อน้องแพนอยู่มาเลเซียนะครับ เป็นเจ้าภาพ อาหาร มา ร่วม กิจกรรมกับทาง โครงการนะครับ ชุมชนบำบัดแบบยั่งยืนนะครับในคอร์สที่ เปิดปฐมฤกษ์ตั้งแต่วันที่ 6ครับวันที่ 9 ครับวันนี้ครั้งที่ 2 ครับ ที่อาคารสปก.ครับศูนย์ป้องกันที่หน้าวัดป่าแสงอรุณ ก็มีคุณแม่สม แม่บานเย็นและก็คุณแม่สมจิตนะครับพร้อมกับแม่สุพร และก็ ทีมงานครับคุ้มตลาดน้อยช่วยกันทำอาหารตั้งแต่เช้านะครับ ก็ <coughs> เพื่อต้อนรับ นะครับให้กับผู้ที่อยู่นะครับ ในกรมโครงการนะครับประมาณ50ท่านนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่รพสต.และก็อสม.ของตำบลพระลับนะครับแล้วก็ สาธารณสุข ของเทศบาลตำบลพระลับนะครับแล้วก็สภ.เมือง ขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าภาพอาหารวันนี้ น้องแพนนะครับที่ทำ อาหาร ส้มตำอร่อยอร่อยนะจากฝีมือของชุมชน และก็ทอดไข่ ทอดเนื้อและก็ผัดกะเพราครับ4เมนูด้วยกันครับ สุดยอดครับวันนี้ ถือว่าเป็น กิจกรรม ที่เป็นบุญผลาอานิสงส์ยิ่งนะครับที่เราได้มีโอกาส ได้ทำบุญกับบุคคลที่ ร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการช่วยกัน บำบัดรักษาบุคคลที่ หลงผิดนะครับ ได้ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้ก็เป็นการใช้นโยบายก็คือชุมชนรักษาชุมชนโดยชุมชน ครับวันนี้ก็คงจะขอบคุณทุกๆส่วนนะครับที่มีส่วน ร่วมในการทำอาหาร บริการพี่น้องเรานะครับ กราบขอบคุณยิ่งครับ